ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับยามมื้อเช้านะครับเด้อเป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่19นะครับ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีสิพา พี่พาน้องเฮานะครับพี่น้อง FC เฮานะครับ ไปตามเลขลาวพัฒนานะครับปู่578นะครับพี่น้อง FC ครับเลขปู่578นะครับมาแล้วนะครับเด้อ ครับมื้อนี้นะครับก็ยังพันวางนะครับเซียนนาดีก็ยังตากเขาอยู่นะครับ ตากเขานะครับเขาเต็มเดินอยู่พี่น้อง FC ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ เพิ่งเจ้าขึ้นมาเมื่อคืนนะครับเขา เซียนนาดีตากไปนะครับพี่น้อง ก็ได้พ่อได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง FC พ่อได้อยู่ได้กินนะครับ ไว้แต่อยู่แต่กิน ครับหลังจากแล้วเขาแล้วน้ำแล้วนะครับเซียนนาดีก็จังคอยออกเดินทางตาม คลิปตัวเลขแนวทางเด็ดๆให้พี่ให้น้องเข้าบ่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไทยหวยรัฐบาลลาวเนาะครับเนาะ ครับเฮามาเบิ่ง ผลหวยลาวออกซะก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ผลหวยลาวออกรอบมื้อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ <coughs> ครับลาวพัฒนานะครับ <coughs> ครับวันศุกร์โอ้ยแมวก็กวนนะครับ วันศุกร์ที่17พฤศจิกายนนะครับ2566นะครับลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ305473นะครับ305473นะครับ ครับตัวเลขแนวทางรอบนี้นะครับของปู่578จะมาตัวใดเนาะครับเนาะเฮาก็ยังคอยไปลุ้นไปชมนำกันนะครับ ครับรอบนี้ก็ เลขล่างนะครับออก54นะครับเลขล่างออก54นะครับ ย้อนขึ้นหมอกแต่ตัวเก่านะครับเลขเล่านะครับ ฉะนั้นตัวเก่าเนี่ยเฮาจะถิ่มอย่าปาเด้อพี่น้อง FC เพราะว่าเลขเล่าส่วนมาก สิมักย้อนออกตัวเก่านะครับ บางที่เฮาก็ตามบ่ทันเนาะครับเนาะ ครับรอบที่แล้วนะครับเซียนนาดียังพันติดตามให้พี่น้องเฮานะครับ เลข ปู่578นะครับเอามาตามรอบใหม่นะครับ เพราะว่างานหลายนะครับก็เพิ่งมาตามให้พี่น้องเฮานะครับ คิดว่าคงสิปังนะครับเนาะรอบนี้นะครับ ถ้าเพิ่งจะตามย่ำใดเขาย่ำนั้นนะครับของปู่578ครับเข้ามาตามต่อกันเลยนะครับเด้อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ วันจันทร์ที่ 20นะครับเนาะ ครับขออนุญาตเขียนไว้ทั้งข้างก่อนนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องที่เขียนไว้ทั้งข้างก่อนนะครับ ครับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 20นะครับเนาะ พฤศจิกายนนะครับ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องทาง พี่น้อง FC ทางเกาหลีนะครับทางฝั่งลาวนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับก็ ดีใจนำพี่น้อง FC นะครับที่ ให้ความไว้วางใจนะครับกับเซียนนาดีนะครับเด้อนะครับเซียนนาดีก็ติดตามให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับบ่ว่าสิเป็น รัฐบาลไทยหรือว่ารัฐบาลลาวนะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 20ลาวพัฒนา ครับลาวพัฒนานะครับ ปู่578นะครับ ครับปู่578นะครับ เซียนนาดีก็ไปเห็น หม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาแล้วนะครับ <coughs> นะครับพี่น้อง FC ออกไปได้ก็ <coughs> เรียนพันนะครับ เอาวิ่งรูดตัวนี้รอบนี้นะครับ ปูให้4คูนะครับแต่ว่าเลข ปูสิให้ปล่อยให้เลขเบิ่นมาติดอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าหวยลาวมักสิออกเบิ่นเนาะครับเนาะ ครับวิ่งรูดนะครับ บนล่างนะครับ6กับ7นะครับ พี่น้อง FC กับบนล่างไว้คือเก่านะครับ6กับ7นะครับจับคู่นะครับ6 4นะครับพี่น้อง FC 6 5 6 4 6 5นะครับ74นะครับพี่น้อง FC แล้วก็75นะครับ ครับทำมาเบิ้ลนะครับเด้อกันเบิ้ลนะครับของปูให้กันเบิ้ล ครับเซียนนาดีก็ได้ไปขึ้นทำบุญร่วมนำเพิ่นนะครับขึ้นถวายกุฏิใหม่ของปู่578นะครับ เพิ่นสร้างเบิด กุฏิปู่นั่นสร้างเบิด700,000กว่าบาทนะครับ700,000กว่าบาทนะครับเพราะว่า จากแรงศรัทธาญาติโยมนะครับ แรงศรัทธาของญาติของโยมร่วมทำบุญนำเพิ่นเด้อครับเด้อ เพิ่นก็ได้มาสร้างกุฏิได้ขึ้นอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับกันเบิ้ลนะครับก็มี00นะครับเนาะ00นะครับ99นะครับพี่น้อง FC แล้วก็33นะครับ เอาใจเย็นๆนะครับเด้อเดี๋ยวสิตั้งไว้ตรงๆให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับ วิ่งรูด6กับ7นะครับ กันเบิ้ลอันนี้กันเบิ้ลนะครับขีดเส้นใต้สีแดงแต่ ตัวหนังสือไว้นะครับตัวเลขบ่ได้ขีดไว้นะครับ จังค่อยบ่ตาลายเนาะพี่น้อง FC ครับ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ครับบัดนี้ ครับวันจันทร์ที่20พฤศจิกายนนะครับ2566ลาวพัฒนาปู่578นะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับ6กับ7นะครับ ถ้ามา6ก็มี64 65นะครับพี่น้อง FC ถ้ามา7นะครับก็มา74กับ75นะครับ ครับรอบที่แล้วมันออก73เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขนี้บ่ไกลกันดอกพี่น้อง FC นะครับ กันเบิ้ลนะครับ00แล้วก็99และก็33นะครับพี่น้อง FC ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับปู่578นะครับเด้อพี่น้อง FC ถ้ามีโชคมีหมานอยากร่วมทำบุญนำท่านอาจารย์นะครับ ก็จังคอยติดต่อเข้ามากับเซียนนาดีได้นะครับเซียนนาดีจะ ตาม เอาหมายเลขบัญชีของปู่นะครับลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับร่วมทำบุญนำปู่นะครับ ครับหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาโอ้ยดีครับครับพี่น้อง FC หม่องปู่เพิ่นอยู่อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นวัดป่านะครับ พานักปฏิบัตินะครับ นักเฮ็ดนักสร้างนะครับเพิ่นสร้างวัดสร้างว่าเพิ่นโอ้งาม ครับสำหรับรอบนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮา สุผู้สุคนโชคหมานไปนำกันกับลาวพัฒนาปู่578รอบวันจันทร์นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ